ฝันเห็นแฟนเก่าหมายถึงอะไร คุณเคยฝันเห็นแฟนเก่าบ้างไหมคะ บางคนก็มีคนรักใหม่ไปแล้ว แถมยังมีความสุขกับคนใหม่ที่ดี แต่ก็ยังฝันถึงแฟนเก่า ความฝันนี้จะบอกอะไรกับเรา มันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายกันแน่ เราได้รวบรวมคำทำนายที่เกี่ยวกับแฟนเก่า พร้อมเลขเด็ดไว้แทงหวยแม่นๆมาฝากค่ะ รับรองได้เลยว่าเมื่อคุณได้รู้แล้ว คุณก็จะเลิกกังวลและใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขแน่นอน ฝันเห็นแฟนเก่าหมายถึงอะไร การฝันเห็นแฟนเก่านะคะ หลายคนคงจะกลัวหรือเป็นกังวล ยิ่งกับคนที่มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือมีแฟนใหม่ไปแล้ว จริงๆแล้วนะคะ การฝันเห็นแฟนเก่า ถือว่าเป็นความฝันปกติทั่วไปนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณยังสนใจหรือจะได้กลับไปคบกันอีก โดยการฝันเห็นแฟนเก่านั้นยังสามารถทำนายให้ลึกลงไปอีกขั้น ขึ้นอยู่กับบริบท อารมณ์ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝันค่ะ ได้แก่ ฝันว่าได้ติดต่อกับแฟนเก่า ทำนายว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคน เช่น ได้เจอแฟนใหม่ หรือได้เจอคนที่ชอบคนใหม่ ฝันว่าแฟนเก่าไม่สนใจหรือละเลย ทำนายว่าคุณอาจกำลังจมปลักอยู่กับเรื่องราวในอดีต ทั้งๆที่เรื่องนั้นมันได้ผ่านไปแล้ว ความฝันนี้นะคะเป็นสัญญาณเตือนจากจิตใต้สำนึกให้เราหันมาเยียวยาและรักษาใจตัวเอง พยายามทิ้งเรื่องราวเก่าๆออกไปและเริ่มต้นใหม่ เพื่อก้าวไปสู่ทางเดินชีวิตแบบใหม่จะดีกว่า ฝันว่าทะเลาะหรือต่อสู้กับแฟนเก่า ทำนายว่าคุณกำลังจะได้เจอความรู้สึกเก่าๆที่ไม่พอใจอีกครั้งจากคนใกล้ตัวในปัจจุบัน บางครั้งคุณอาจจะพบเจอกับความล้มเหลว หรือความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลาใกล้ๆนี้ ฝันว่าได้กลับมาคบกับแฟนเก่า ทำนายว่าคุณกำลังจะพบกับความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณ เช่น หากคุณเป็นโสด คุณก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่ แต่หากคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ก็อาจจะได้แต่งงานค่ะ ฝันว่าแฟนเก่าบอกคิดถึง ทำนายว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีขึ้น ใช่ค่ะ บางทีคุณอาจจะยังคงคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ในส่วนดีๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ความคิดถึงที่เกิดขึ้นในฝันนั้น เป็นการบอกคุณว่าชีวิตของคุณได้เดินไปข้างหน้าพร้อมกับชีวิตที่ดีที่สุดแล้ว ฝันว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนเก่า อย่างที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ทำนายว่าหากคุณมีแฟนใหม่ ความฝันนี้นะคะ เป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่บอกคุณว่า จงอย่าทำผิดซ้ำๆในแบบเดียวกับที่คุณเคยทำกับแฟนเก่าคนก่อนหน้านี้ แต่หากคุณยังโสดนะคะ จะหมายถึงว่าให้คุณจงระมัดระวังการกระทำ อันไหนที่เคยทำผิดมาก่อน ก็อย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก ฝันเห็นแฟนเก่าของแฟน ทำนายว่าคุณกำลังมีเรื่องระหองระแหงกับแฟนคนปัจจุบัน จนทำให้คุณเปรียบเทียบตัวเองกับแฟนเก่าของแฟนคนปัจจุบันอยู่ ฝันเห็นครอบครัวของแฟนเก่า ทำนายว่าปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจะกลับมากวนใจคุณอีกครั้ง อย่าปล่อยให้ปัญหาคาใจอยู่ต่อไปนะคะ ด้วยการทำเมินเฉย หรือไม่สนใจอะไร เพราะมันไม่ดีขึ้นนะคะ แต่กลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง ดังนั้นจงหาทางจัดการและแก้ไขมันซะ ฝันว่าแฟนเก่ากำลังป่วยไข้หรือไม่สบาย ทำนายว่าคุณกำลังจะเดือดร้อนหรือรำคาญใจจากคนใกล้ตัว แต่สุดท้ายก็จะสามารถรับมือกับปัญหาเหล่านั้นได้ ฝันว่าแฟนเก่าตาย ทำนายว่าชีวิตของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรือง คุณกำลังจะมีโชค สิ่งเลวร้ายต่างๆที่เคยมีอยู่ ก็จะคลี่คลายและหมดไปได้ด้วยดี การฝันเห็นแฟนเก่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้การฝันเห็นแฟนเก่าจะเกี่ยวข้องกับความคิดหรือความรู้สึกของตัวคุณเอง ที่บางครั้งอาจจะมีความต้องการบางอย่างที่ไม่บรรลุผล หรือคิดถึงความล้มเหลวครั้งก่อน ทำให้สื่อสารออกมาในรูปแบบของแฟนเก่า ไม่ได้หมายความว่าแฟนเก่าคิดถึงเราหรือจะได้กลับมาคบกันอีกครั้ง แต่หากในฝันนะคะ คุณรู้สึกด้านบวกก็จะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น แต่หากคุณรู้สึกด้านลบ ก็จะสื่อถึงการหมกมุ่นกับความผิดพลาดในอดีตนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นคุณควรจะละทิ้งความรู้สึกเก่าๆ และก้าวต่อไปได้แล้วค่ะ